สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวของการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ณ เมืองหางโจวประเทศจีน และก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆกีฬาชาวอาเซียนมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวในการแข่งขันมวยสากลหญิงกันก่อนเลยนะครับ ที่มีนักชกสาวไทยของเราเข้าลุ้นชิงเหรียญทองในรุ่น 50 กิโลกรัมนะครับ โดยจุฑามาศรักสัตว์ที่ในรอบรองชนะเลิศเอาชนะนักชกดีกรีแชมป์โลก 2023 จากอินเดีย ชนะไปอย่างสูสี 3-2 เสียงนะครับ พร้อมกับคว้าตั๋วปารีสโอลิมปิกเกม 2024 ได้สำเร็จอีกด้วยนะครับ โดยจุฑามาศรักสัตว์จะเข้าไปชิงเหรียญทองกับนักชกจากเจ้าภาพจีนนะครับ โดยจะทำการแข่งขันในวันที่ 3 ตุลาคมครับ และก็ยังมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับมวยสากลหญิงที่สามารถคว้าตั๋วโอลิมปิก 2024 ได้เช่นกัน นั่นก็คือธนัญญาสมนึกนะครับ ที่ทำผลงานได้ดีในรอบ 8 คนสุดท้าย โดยการเอาชนะน็อกนักชกสาวจากอินโดนีเซีย พร้อมการันตีเหรียญรางวัลเป็นที่แน่นอนในเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ด้วยครับ ต่อกันที่กรีฑานะครับ วันที่ 2 ตุลาคม 2566 เข้าสู่วันที่ 3 ของการแข่งขันกรีฑาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 โดยประเภทวิ่งทัพนักกีฬาไทยของเราทำผลงานได้เยี่ยมเลยนะครับ โดยเฉพาะภูริพลบุญสอนนะครับ ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวคว้าเหรียญเงินให้กับทัพนักกรีฑาไทยของเราในประเภทวิ่ง 100 เมตร พร้อมกับสถิติของเจ้าตัว 10.02 วินาที แต่ก็มีข่าวออกมาภายหลังนะครับว่าสหพันธ์กรีฑาโลกไม่รับรองสถิตินี้นะครับ เนื่องจากขนาดแข่งขันมีลมเข้ามาช่วยเกิน 2.0 เมตรต่อวินาที หรือ 2.4 เมตรต่อวินาที ทำให้สถิติการวิ่งกรีฑาโลกของภูริพลจะเป็นเวลาที่ทำได้ในรอบรองชนะเลิศคือ 10.06 วินาทีครับ โดยในวันนี้จะมีการแข่งขันวิ่งผลัด 4x100 เมตรชายด้วยนะครับ โดยจะเป็นรอบคัดเลือก ซึ่งจะเริ่มทำการแข่งขันกันตั้งแต่ช่วงเช้าเวลา 8 นาฬิกาถึงประมาณ 11 นาฬิกานะครับ และเริ่มช่วงที่ 2 ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับ ก็สามารถตามเชียร์นักกีฬาไทยของเรากันได้นะครับ ในรอบชิงชนะเลิศสำหรับประเภทกระโดดค้ำหญิงและขว้างจักรชายครับ ส่วนกีฬาแบดมินตันจะมีการแข่งขันประเภทบุคคลวันแรกด้วยนะครับ โดยเริ่มการแข่งขันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ โดยจะมีคู่ของเอ็มเฟรม กันตพล และโอโมพี ที่จะลงทำการแข่งขันในวันนี้นะครับ ส่วนแชมป์โลกชายเดี่ยวคนล่าสุดอย่างกุลบุตรวิทิสาร จะลงทำการแข่งขันแมตช์แรกวันที่ 3 ตุลาคมนะครับ และยังมีอีกหนึ่งชนิดกีฬายอดนิยมของชาวไทยด้วยนะครับ โดยในวันนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมสาวไทยของเราจะพบกับทีมชาติมองโกเลีย เวลา 13:30 น.ครับ และก็ยังมีอีกหลายชนิดกีฬาให้ได้รับชมกันนะครับ เช่นยกน้ำหนัก 59 กิโลกรัมหญิง กระโดดน้ำสปริงบอร์ด 1 เมตร ชายและหญิง รอบชิงชนะเลิศ ฮอกกี้ชาย ไทยพบอินโดนีเซีย และเรือแคนูสปรินต์ครับ สำหรับคอมเมนต์แฟนกีฬาอาเซียนในคลิปนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับสรุปเหรียญรางวัลเอเชียนเกมครั้งที่ 19 นะครับ โดยโพสต์จากเพจอาเซียนเอลเบนิสที่ได้โพสต์ตารางเหรียญรางวัลเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ล่าสุดในโซนประเทศอาเซียน หลังสิ้นสุดการแข่งขันของวันที่ 1 ตุลาคมเมื่อวานนี้ โดยอันดับที่ 1 นำโดยประเทศไทยนะครับ และอยู่อันดับที่ 6 ของเอเชีย อันดับ 2 อินโดนีเซีย อยู่อันดับที่ 10 ของเอเชีย อันดับที่ 3 มาเลเซีย อยู่อันดับที่ 14 ของเอเชีย อันดับที่ 4 สิงคโปร์ อยู่อันดับที่ 15 ของเอเชีย อันดับที่ 5 เวียดนาม อยู่อันดับที่ 18 ของเอเชีย อันดับที่ 6 ฟิลิปปินส์ อยู่อันดับที่ 19 ของเอเชีย อันดับที่ 7 บรูไน อยู่อันดับที่ 29 ของเอเชีย อันดับที่ 8 ลาว อยู่อันดับที่ 33 ของเอเชีย ส่วนกัมพูชา เมียนมา ติมอร์เลสเต ยังไม่ถูกจัดอันดับอยู่ในตารางรวมเหรียญรางวัลเอเชียนเกมครั้งนี้นะครับ ซึ่งจากโพสต์นี้นะครับ ก็มีแฟนๆกีฬาอาเซียนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันปกติเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็ยังคงเม้นถามถึงเจ้าภาพซีเกมครั้งล่าสุดอย่างกัมพูชาอยู่นะครับ อย่างเช่นคอมเมนต์ว่าเจ้าภาพซีเกมไม่มาแข่งเอเชียนเกมเหรอ แต่ก็มีคอมเมนต์หนึ่งของชาวเน็ตกัมพูชานะครับ เขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น พร้อมกับแปะรูปสถิติเหรียญรางวัลซีเกมของกัมพูชาเอาไว้ พร้อมกับเขียนข้อความว่าเอเชียนเกมมันไม่สำคัญเหมือนซีเกม ซึ่งจากคอมเมนต์นี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าทำเอาชาวอาเซียนตาสว่างกันเลยทีเดียวครับ สามารถรับรู้ถึงสาเหตุว่าทำไมเจ้าภาพซีเกมครั้งล่าสุด ถึงไร้เหรียญรางวัลในเอเชียนเกมครั้งนี้ครับ ซึ่งก็มีบางคอมเมนต์ตอบกลับเช่น ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมกัมพูชาถึงไม่สามารถพัฒนาอะไรได้เลย เพราะมีประชาชนความคิดคุณภาพแบบนี้นี่เอง กัมพูชาส่งนักกีฬาลงแข่งขันหรือไม่ วิธีเดียวที่กัมพูชาจะเป็นประเทศอันดับหนึ่งของอาเซียน ในตารางเหรียญรางวัลของเอเชียนเกม คือการเป็นเจ้าภาพ เพราะสามารถจัดกีฬาประจำหมู่บ้านได้ เช่นกุนขแมร์โบกาตอ หรือหมากรุกเขมร และยังมีอีกหลายคอมเมนต์เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากเข้าไปอ่าน อยากเข้าไปดูเพื่อความบันเทิง ก็เข้าไปได้ที่เพจอาเซียนเออร์บานิสเลยนะครับ ส่วนคอมเมนต์ของแฟนๆกีฬาอาเซียนหลายคอมเมนต์เลยนะครับ ที่พูดถึงเหรียญรางวัลของประเทศไทยของเราเอาไว้ โดยแอดก็ได้นำคอมเมนต์บางส่วนมาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กัน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ เราไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ คอมเมนต์ของคนแรกครับเป็นชาวเวียดนามคอมเมนต์ว่าประเทศไทยดีที่สุด คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับเป็นชาวอินโดนีเซียเขาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าอินโดนีเซียเน้นแค่โอลิมปิกที่ปารีสต่อมาในเอเชียนเกมเราแค่พยายามเท่าที่ได้เพราะจุดประสงค์ของอินโดนีเซียแค่อยากได้เหรียญทองในโอลิมปิกปารีส ไทยส่งนักกีฬาไปมากกว่า 900 คนแต่นักกีฬาทำได้เพียง 10 เหรียญทองถือเป็นความสำเร็จที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งจากคอมเมนต์นี้นะครับมีคอมเมนต์มาตอบกลับว่า นี่เป็นข้อแก้ตัวสำหรับคนโง่ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับบอกว่าประเทศไทยดีกว่าพวกคุณทุกคนมากฉันคือราชาแห่งอาเซียน คอมเมนต์ของคนถัดมาครับเป็นชาวอินโดนะครับบอกว่า นักกีฬาไทยส่วนใหญ่เป็นนักกีฬาระดับโลกและคอมเมนต์ของคนต่อมาครับบอกว่าไทยเก่งกีฬามากเราต้องเรียนรู้ว่าพวกเขาทำอย่างไร คอมเมนต์ของคนถัดมาครับเป็นชาวมาเลเซียคอมเมนต์ว่า สุดยอดประเทศไทยความเคารพจากมาเลเซียคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับเป็นชาวเวียดนามคอมเมนต์ว่า ประเทศไทยจัดอยู่ในกลุ่มที่มีระดับอย่างแท้จริงคำทักทายจากเวียดนาม คอมเมนต์ของคนต่อมาครับเป็นชาวอินโดคอมเมนต์ว่ายินดีด้วยไทยแลนด์พวกเขาได้รับเหรียญรางวัลเยอะ และพวกเขาก็มีความสามารถสูงเช่นกัน คอมเมนต์ของคนต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามคอมเมนต์ว่ายินดีด้วยประเทศไทยราชาแห่งกีฬาของอาเซียนและคอมเมนต์ของชาวอาเซียนคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับเป็นชาวเวียดนามเช่นกันคอมเมนต์เอาไว้ว่าอาเซียนควรนำปากกาและกระดาษมาที่ไทยเพื่อศึกษาก่อน และนี่ก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวกีฬาเอเชียนเกมส์ 2022 ณ เมืองหางโจวประเทศจีน และก็คอมเมนต์ของแฟนกีฬาชาวอาเซียนเพียงบางส่วนนะครับที่นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ